ขอเชิญชวนพี่น้องศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันช่างกลปทุมวันนะครับร่วมพบปะสังสรรค์ครบรอบ เก้าสิบเอ็ด ปีช่างกลปทุมวันในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะครับก็อีกสองวันถึงแล้วคอนเสิร์ตเสกโลโซซีรีฟูที่สถาบันเทคโนโลยีปทุมวันโดยคุณบัตรชกเจ็ดสามแล้วก็คุณแชมป์ฝากมาครับคุณอ่า คุณแจ๊ดเชิญ
อ่ะเชิญนะครับศิษย์เก่าปทุมวันนะครับ บนเวทีครับยกที่สามกำลังเข้มข้นแหละครับสองยกผ่านไป ยกนี้ไม่ต้องบิวครับสองยกที่ผ่านมานั่นแหละครับหาช่องทักทายกันไปแล้วนะครับยกนี้ถึงตัวแล้วครับทางด้านของเพชรงามมารุ่นพี่กระดูกดีในวัยยี่สิบแปดปีครับ หาด่วนชวนทะเลาะที่วงในครับรุ่นน้องอ่ะ ศอกซ้ายมา พฤหัสน้อยอ่า วงในครับแต่งตัวนานกรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งอาจารย์
ก็อยู่ที่ว่าสดสดกะเก๋า ถ้าเก๋าไม่หมดสดอาจจะเสียเปรียบมามาแล้วครับ ตีโอ้โห อยู่ที่ว่าข้างในพอในแล้วทำอะไรไม่สะดวกเหมือนกันพระหัสพระหัสน้อย มันสูงยาวกว่า แต่ว่าชิดตัวแล้วเข่ามันทำไม่ได้เออ
มาแล้วครับปล่อยของแล้วนะครับปล่อยของแล้วครับยกที่สาม ตามกันต่อครับน่าสนใจ ทางด้านเพชรงามครับเนี่ยครับบังแข้งซ้ายถึงตัวได้ไหมเอาละครับวงในชวนทะเลาะที่วงในครับ นี่คือเครื่องหมายการค้าของเขาครับ ทันไล่แขนแต่งเหลี่ยมได้หาเหลี่ยมได้กรรมการจะเปิดโอกาสให้ตีครับแต่ว่าถ้าหยุดเมื่อไรแยกเมื่อนั้นแหละครับ
อ่า นี่คือ ข้อเงื่อนไขที่เราคุยกันไว้มวยจะได้ออกอาวุธเอาเบิ้ลขวามาสองทีเข้าไปเข้าไปเดินเบียดปังโอ้โหลูกนี้เข้าตา อ่าอยู่ที่พฤหัสน้อยทำยังไงยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันสูงยาวกว่าก็จริงนะครับสดกว่าก็จริงดูดิดูดิอ่า มอนยันหลักถีบไปก่อนแข้งขวาซ้ายมาปังเข้าไปอีกแล้วโอ้โหแข้งขวามันเข้าตานะคุณประสิทธิ์
อืมนั่นแหละครับอาศัยความเก่าเลยครับขยับเข้าไปครับ ท้าดวลชวนทะเลาะเลยครับทางด้านของเพชรงามรุ่นพี่กระดูกดีครับเอาแข้งซ้ายหวดคืนมาเข้มข้นเร้าใจครับติดตามได้เจอกันทุกวันเสาร์ครับช่องสามเสิร์ฟความมันจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ครับเอาละครับวงในศอกขวามาระยะประชิดนี่ต้องบอกว่าพิษสงรอบตัวครับอันตรายอาจารย์ศอก
โอ้ย ได้ ใช่ พอพอติดตัวแล้วเนี่ยนะครับพฤหัสน้อยอย่างว่ามวยมันยาวก็มันต้องโก่งตีค้ำตีแต่ว่ามันถึงตัวแล้วทำไม่ได้หรอกครับอ้าวหมดยกก่อนโอ้
รายการครับรวมพลคนปากแรกในวันจันทร์ที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ครับสนามมวยเวทีมวยชั่วคราวตลาดบ้านในครับอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับรวมพลคนปากแพรกนะครับ สิบสี่ สิงหาคมนี้ครับ
อ่ะไปบนเวทียกที่สี่ พฤหัสน้อยฝ่ายแดง เพชรงามน้ำเงิน สดกับเก๋า สดก็แดงนะนะเก๋าก็ต้องไปอยู่น้ำเงินนะครับโอ้โหเก๋านี่เก๋าปลาหรือเปล่านะครับเพราะว่าโอ้โหมีตอบโต้ได้ดีนาทีนี้เนี่ยพฤหัสน้อยต้องเร่งเครื่องนะครับแล้วก็ทำให้เป็นชิ้นเป็นอันนะครับจะออกแข้งแทงเข่าหรือว่าจะยังไงก็แล้วแต่โอ้ยโอ้ยมามาเลยคุณประสิทธิ์พอบอกว่าต้องเร่งเครื่องละ
เอาละ อ่านั่นแหละครับคงจะได้ยินเสียงอาจารย์หรือเปล่านะครับนั่งบรรยายอยู่ตรงนี้
<laughs> อ่า
อ่า ทางด้านของเพชรงามเขาก็ต้องเขาไว้จริงนะครับพฤหัสน้อยสามยกที่ผ่านมาต่อยเกมรับยกนี้ต้องเดินแล้วครับสถานการณ์นั้นกดดันให้ทางด้านพฤหัสน้อยต้องเดินแต่ว่าเนี่ยครับเดินไปชนเข่าเลยครับอาจารย์
โอ้โหแต่มาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าเพชรงามแกเก๋าจริงนะ แม่ จังหวะฉากออกแข้งขวาแล้วแทงเข่า โอ้โหลูกนี้อยู่เอาเดินต้องเดินนะจะจะทนไม่ทนทนได้หรือเปล่าเดินไหมไม่เดินยังไม่เดินกล้ากล้ากลัวกลัวอย่างนี้ก็มีแต่โดนก็โดนอ่ะเออ
อืมฮึ เอาละครับยังมีเวลาอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ครับ อ่า อ่า เอาละครับทีมงานของพฤหัสน้อยหน้างิ้วคิ้วขมวดแล้วครับศอกซ้ายหน้าใส่เข้าไปเติมเข้าไปครับเข่าขวายัดตาม แต่ว่าเพชรงามเนี่ยครับนิ่งดีเหลือเกินเตะแล้วคาเตะแล้วขวางเตะแล้วพับเอาไว้ครับอาจารย์
ใช่ก็อย่างที่บอกลูกเก๋าไงลูกเก๋าประสบการณ์มันช่วยนะครับหมัดเท้าเข่าศอกจะหลบหลีกยังไงจะเก็บอาวุธฝ่ายตรงข้ามยังไงเนี่ยใช่ไหมพอเข้าเข้าในปั๊บแก ลัดล็อกอยู่เลย พฤหัสน้อยกับแบบแทบจะสารภาพเลยครับวงใน ทำอะไรไม่ได้แต่ว่าเอายังยังเดินอยู่อานะยังมีโอกาสนะ จิ้มเข้าไปทีหนึ่ง แต่ว่าพอกบในปั๊บหยุดอยู่เลย
อืมนั่นแหละครับช่วงท้ายๆปลายยกนะครับผู้ชี้ขาดบนเวทีทนายชัยจำนงครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับพันตำรวจเอกอนันต์จิงจิต ผู้บังคับบัญชาแล้วครับที่ให้การสนับสนุนในการทำหน้าที่ของกรรมการทนายชัยจำนงครับอ่ากดอยู่แล้วอย่างที่อาจารย์เรียนไปเลยครับยังมีเวลาครับเอาละครับต้องหาจุดเปลี่ยนให้ได้ครับทางด้านพฤหัสน้อยหมดยกพัก
อ่าอ่ะ
เมื่อยตากระเบนเหน็บหรือยาน้ำแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บเชิญครับอาจารย์
ก่อนยกต่อไปนะครับศึกวันราเมงมหากุศลคนบ้านนาเดิมครับวันพฤหัสที่เก้าสิงหาคมนี้ครับที่อำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับแล้วก็อีกหนึ่งรายการครับศึกลูกพระวิษณุ
ครับ
เมืองสุราษฎร์นะครับวันศุกร์ที่สิบเอ็ดสิงหาคมครับสนามมวยเวทีมวยชั่วคราวอาคารรินทองวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีครับ
อ่ะมายกที่ห้ายกสุดท้ายแล้วครับพฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิมนักชกจากสิงหนครสงขลานะครับฝ่ายแดงน้ำเงินคือเพชรงามชห้าพยัคฆ์จากศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็อ่ะตอนนี้ มาทางกองเชียร์ทางด้านเพชรงามนี่บอกให้สบายสบายแต่ว่าสบายจริงหรือเปล่าอ่านักมวยยกสุดท้ายนี่จะบอกสบายสบายนี่มักจะโดนเจ็บตัวนะเพราะไม่ค่อยระวัง ในขณะที่อ้าวพฤหัสน้อยก็ยังคงมุ่งมั่น แต่ว่าแข้งขวา ไม่เข้าไม่ถึงตัวเออนะครับสูงยาวขวาก็จริงแต่ว่าเข้าไม่ถึงตัว
นั่นแหละครับเดินเข้าไปโดนแข้งขวาก่อนนะครับแต่ว่าเสียงเฮยังอยู่ประตูสวรรค์ยังไม่ปิดเสียเลยทีเดียวครับ
อ่า
ทางด้านของพฤหัสน้อยครับอย่างที่เรียนไปครับตั้งแต่ช่วงท้ายยกที่ผ่านมาต้องหาจุดเปลี่ยนเกมให้ได้ก่อนครับ ตำราหน้าสุดท้ายต้องมาครับพฤหัสน้อยหมัดกับศอกแล้วครับนั่นคือ
พยายามอย่างเต็มที่นะครับ แต่ว่า แต่ว่านักมวยนะครับต้องมี
ครับแล้วก็คะแนนไปสุดท้ายสมรักสมมาตรแล้วก็ชูมือให้กับทางด้านของเพชรงามชอห้าพยัคฆ์นะครับ พุทธประชาชื่อนี่ยิ้มแก้มปริเลยครับ